All new Corolla Altis ESPORT.
สวัสดีครับ วันนี้ไมค์ก็มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะได้แนะนำนักแข่งโตโยต้าทีมไทยแลนด์ทั้ง สี่ ท่าน สนามที่นูร์เบอร์กริงเนี่ยโหดหินสมคำล่ำลือไหมครับ
ชื่อ Nurburgring ก็เป็นประกันอยู่แล้วนะฮะว่าเป็นสนามที่ยากที่สุดในโลก นักแข่งทุกท่านในโลกนี้อยากจะไปลงแข่งที่สนามนี้
มันยากขนาดไหนครับ
ผมว่าหนึ่งในยากที่สุดในโลกก็ว่าได้ โค้งแทบทุกโค้งเป็นมุมอับ วันหนึ่งเผลอๆขับขับอยู่เนี่ยเจอสามฤดู ทั้งฝนทั้งเกล็ดน้ำแข็งแล้วก็ทั้งแห้งนะครับ
แต่เราก็เอาอยู่ใช่ไหมครับ
แน่นอนครับเรามีการเตรียมตัวนะครับสภาพร่างกายจิตใจเราพร้อมด้วย เราก็จะประสบความสำเร็จอย่างที่เราทำได้
คิดว่าการที่เราผ่านบททดสอบนี้มาได้เนี่ยอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
มันทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมช่างนักแข่ง โดยเฉพาะรถเพราะเรามั่นใจในตัว Altis Esport ทำให้เราผ่านมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้
และนี่คือบทพิสูจน์แห่งที่สุดของความภาคภูมิใจที่ทีมนักแข่งไทยได้ไปประกาศศักดาให้โลกได้รู้จัก
All new Corolla Altis ESPORT.
So excited.